เงาทะมึนแห่งป่าลึก ใต้แสงจันทร์ประหาร คืนนี้ป่าลึกชุ่มด้วยความเงียบสงัด ทหารพรานชุดดำเคลื่อนไหวราวเงามืด เสื้อเกราะดำสนิทกลมกลืนกับความมืด มีเพียงดวงตาแหลมคมที่ส่องประกายเยือกเย็น เป้าหมายอยู่ข้างหน้า เสียงกระซิบของหมวดดำดังขึ้นผ่านวิทยุ ทันใดนั้น เสียงใบไม้เสียดสีแตกจากพงไพร เงาร่างผู้ไม่ประสงค์ดีแทรกตัวเข้ามา ทหารพรานกระชับปืนไว้แน่น ด้วยทักษะที่ฝึกฝนมาเนิ่นนาน การปะทะครั้งนี้จบลงในพริบตา แสงแรกของอรุณขึ้น เมื่อภารกิจสิ้นสุดลง ทหารพรานชุดดำคนหนึ่ง เหลือบมองตราธาตุห้อยคอ พระประจำตัวที่พรายพ่อเลี้ยงให้ไว้ก่อนออกปฏิบัติงาน เขากระซิบขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก่อนจะละลายหายไปในหมอกเช้า ป่าคืนสู่ความสงบอีกครั้ง แต่ทุกหย่อมหญ้ายังรู้ดี เงาทะมึนเหล่านั้นยังจับตาดูแลผืนดินแดนไทยอยู่เงียบๆ